สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพร ต้นไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นว่านมงคล ลางหม่องเพิ่นเอิ้นปลิงกลางดง ลางหม่องเพิ่นเอิ้นเฒ่าหนังหยาบ บางหม่องก็เอิ้นว่านคางคกนะครับ แต่ว่าหมอยาฮากไม้เอิ้นบ่คือหมู่พี่น้อง ทางช่องหมอยาฮากไม้เอิ้นว่านพระฉิมนะครับ สัณฐานของลาวเป็น นี่คือหัวอากาศเด้อพี่น้องเด้อ หัวของลาวที่อยู่นำมุม นำกิ่งจังซี่ นี่ หัวบ่ทันใหญ่ แม่บ้านเพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นมาถางถิ่มเมิด อุตส่าห์เอามาแต่สกลนครพี่น้องมาปลูกไว้ แม่บ้านบ่ฮู้ทันแล้วล่ะ เสียดายคัก หน่วยบ่ทันใหญ่ซ้ำพี่น้อง ปลูกต้องปลูกหลบมุมไว้ จั่งสิรอดมือ ลาวสิเสาะแสวงหาพิเศษในการทำลายถิ่ม <laughs> เอาบ่ฮู้นะครับผม นำเอาหัวลาวมาปลูกพี่น้อง เป็นว่านมงคลมหามงคลนะครับ คำว่าพระฉิมก็คือพระศิวลีนะครับ ว่านพระฉิมก็คือว่านที่มีลักษณะสัณฐานเหมือนพระธาตุศิวลี นี่พระธาตุศิวลีเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ลักษณะของว่านพระฉิมกะหัวของลาว หัวอากาศของลาว หัวที่บ่อยู่ใต้ดิน ลาวมีเครือมีเถาอยู่นี่พี่น้อง นี่ เถาลาว พอดีใจเราบ่ได้กลเหง้าขึ้นนำ <laughs> ลาวถางถิ่มแต่หน่วยแต่ง่าซื่อๆ นะครับ ก็เลยอยากเว้าให้พี่น้องฟังว่า ว่านพระฉิมนี่มีพุทธคุณแนวใดนะครับ เป็นว่านที่เป็นว่านมงคลนะครับ ชื่อดี ชื่อมงคลนำ แล้วก็มีคุณวิเศษเด่นดังไปทางผู้ใดเลี้ยง ผู้ใดนำพกติดตัวนี่ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คงกระพันชาตรี เป็นว่านคง ว่านเหนียวสมัยผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นพี่น้อง ก็เลยขอเพิ่นมาปลูกไว้นะครับ เพื่อสิขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ พี่น้องเห็นอยู่หม่องใด พ้ออยู่หม่องใดก็นำมาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่านมงคล แล้วก็ชื่อลาวก็เป็นมงคลนำ ว่านพระฉิม หมายถึงธาตุพระศิวลีนะครับ ธาตุพระฉิม ธาตุพระศิวลี เอาง่ายๆ กระดูกพระศิวลีว่าซั่นเถาะ พระศิวลีลาวเด่นดังไปทางโภคทรัพย์ ลาวเด่นดังไปทางเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง เด่นดังไปทางแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีนะครับ ชื่อลาวดี ชื่อลาวเป็นมงคล แล้วก็ลักษณะสัณฐานของลาวก็เป็นมงคลนำพี่น้อง เป็นแบบนี้ ลักษณะธาตุพระศิวลีก็เป็นแบบนี้พี่น้อง หมอยาฮากไม้มีอยู่สามสี่องค์ ธาตุพระศิวลีแบบนี้ เพิ่นเอามาแต่ภูเขาควาย ครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาให้ ภูเขาควายประเทศลาวนะครับ แต่ว่าว่านตัวนี้เอามาแต่สกลนคร นี่ เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอดีปีนี้แล้งก็เลยเกิดหน่วย เกิดเครือซ้า งอกซ้านะครับผม ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ อยากเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆดอกว่านี่ลักษณะว่านพระศิวลี ว่านพระฉิมก็เป็นแบบนี้นะครับ ว่านพระฉิมเด้อพี่น้องเด้อ ชอบวิดีโอนี้นะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่านะครับ เป็นกำลังใจให้หมอยาฮากไม้ กดกระดิ่งนำพี่น้อง ยังจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผม เอาส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ